ศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นพระไตรปิฎกศึกษาพระสูตรสำคัญต่างๆเช่นธรรมจักรกับปวัตตนสูตรมงคลสูตร อาทิตยสูตร สติปัฏฐานสูตรเนี่ยกาลามสูตรเนี่ย การเชื่ออย่างไรถึงเรียกว่าเป็นการเชื่อ อันนั้นไม่ควรเชื่อเชื่อแบบงมงายหรือเชื่อด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยต้องเข้าหาธรรมศึกษาพระสูตรหรือเข้าหาฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์ก็ได้ ฟังบ่อยๆเข้าแล้วมันก็จะเกิดความเข้าใจจะเห็นคุณประโยชน์ของธรรมแล้วก็จะเกิดศรัทธาขึ้นมาเหมือนเราดูโฆษณาเนี่ยถ้าเราไม่ดูโฆษณาเราก็ไม่รู้ว่าสินค้าชนิดนี้มันเป็นยังไงดีชั่วอย่างไร นั่นแหละ เข้าหาพระพุทธเจ้าหาพระอริยสงฆ์ก็เหมือนการไปดูโฆษณา ของธรรม พอได้ยินรู้ว่าสรรพคุณของสินค้านี้มีอย่างไรดีอย่างไรโอ้มีวิมุตติมีการหลุดพ้นมีมรรคผลนิพพาน มีการเวียนว่ายตายเกิดในสุคติ ก็จะทำให้เกิดยินดีขึ้นมาอยากจะปฏิบัติตามขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดศรัทธาขึ้นมาเกิดความเชื่อขึ้นมา แต่ถ้าไปศึกษากับคนที่ไม่รู้จริงเห็นจริงฟังแล้วอาจจะงงหรืออาจจะสงสัย อาจจะไม่เกิดศรัทธาได้เพราะสอนแบบผิดๆถูกๆไม่แน่ใจ ก็เลยอาจจะฟังแล้วอาจจะไม่เกิดศรัทธาได้ งั้นต้องฟังจากแหล่งแท้แหล่งจริงจะฟังจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น พระสงฆ์ก็ต้องเป็นพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระที่เพิ่งบวชออกมาจากโบสถ์นี่ เป็นสงฆ์เหมือนกันแต่เป็นไม่ใช่เป็นปุถุชนสงฆ์ไม่ใช่เป็นอริยสงฆ์